สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดแซ่บๆ นำกันครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ว่าเขาเฮ็ดแนวจั่งใด แป้งอย่าให้มันข้นเกินไปเด้อครับพี่น้อง ให้มันเหลวๆ แหน่นิดนึง เข็มทองมาฉีกเป็นเส้นๆ เด้อครับพี่น้อง เอาน้ำมันใส่กระทะ ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดๆ เด้อครับพี่น้อง เปิดไฟกลางนะครับ
เอาวุ้นเหรอ
ใช่
กินข้าวก่อน
ค้างน้ำมันเดือดแล้วเอาเห็ดลงไปชุบกับแป้ง ส่ำพอดีทอดเด้อครับพี่น้อง อย่าเอาเห็ดลงไปแช่กับแป้งไว้เด้อครับ เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ
ได้ไหม ได้ไหม
ได้ พ่อทำไส้กรอกให้
อย่าพึ่ง อย่าเพิ่งกิน ทำไม ยังไม่ถึงเวลากินเลย เอาอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเอาสีขาวด้วยนะ เดี๋ยวเอาสีขาวด้วยนะ เดี๋ยวเอาสีนี้ เดี๋ยวเอา
สักพักก็กลับด้านนะครับพี่น้อง กลับแล้วเราก็เอาพีมาฉีก ฉีก ฉีกออกให้เป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ พอได้สีเหลืองทองแล้วเรามาพักไว้ครับพี่น้อง ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้น้องเอลซ่ากับน้องปลาวาฬครับพี่น้อง ซิมเบิ่งครับ พ่อซิมเบิ่งซะก่อนครับ โอ้ย แซ่บ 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 กรอบกรอบ นัวนัว เข้มเข้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อ